สวัสดียามสาย วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด นะครับ พบกับช่องสวนเกษตรอินทรีย์บ้านกราธรนะครับ วันนี้จะมาให้ เรียกว่าอะไรข้อแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกมะม่วงนะครับ ว่าจะเลือกกิ่งพันธุ์แบบไหนดี จะให้ได้ผลผลิตเร็วที่สุด สำหรับสวนของเรานะครับ แนะนำเลยนะครับ ต้นนี้ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเป็นกิ่งทาบนะครับ เน้นย้ำว่ากิ่งทาบนะครับ เราปลูกเมื่อเดือน มิถุนายนปีที่แล้วนะครับ สำหรับปีนี้ได้ผลผลิตเรียบร้อยนะครับ อายุไม่ถึงปีนะครับ ได้ผลผลิตนะครับนี่นะครับ ลูกของเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหกลูก โอเคนะครับนี่นะครับ ผลผลิตปีแรกของเรานะครับมะม่วงแก้วขมิ้นกิ่งทาบนี่นะครับ นี่เป็นกิ่งทาบวันนี้น่าจะเอาไปแล้วผล อันนี้กิ่งน้ำดอกไม้ นะรอบที่แล้ว พ่อน่าจะเอาเก็บผลไปแล้วนะครับ เนี่ยต้นเล็กเลยเนี่ยนะครับ นี่คือ มะม่วงน้ำดอกไม้กิ่งทาบนะครับ ต้นห้าสิบหกสิบเซนครับเดี๋ยววันนี้พอได้ผลผลิตเราต้องตัดยอดตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ เนื่องจากยอดเขาหักเราต้องตัดออกเพื่อให้แทงยอดใหม่นะครับ เนี่ยครับเราต้องเลี้ยงยอดใหม่นะครับเนี่ยคือ มะม่วงอายุ ไม่ถึงปีนะครับมะม่วงกิ่งทาบได้ผลผลิตเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ พาให้ ชมนะครับมะม่วงกิ่งทาบส่วนนี้นะครับ สามสี่ต้นสามต้นแรกเนี่ยเป็นมะม่วง กิ่งตอนเนี่ยนะครับยังไม่ได้ผลผลิต นี่คือมะม่วงกิ่งตอนนะครับ ปลูกก่อนปลูกก่อนได้กิ่งทาบนะครับยังไม่ได้ผลผลิตน่าจะปีละหนึ่งละปีกว่าแล้วนี่ครับดู เขียวเสวยยังไม่ได้ผลผลิตนะครับนี่คือมะม่วงกิ่งตอนข้อเสียของเขาคือ ได้ผลผลิตช้าข้อดีของเขามีอย่างหนึ่งคือราคาถูกนะครับ ราคาถูกอันนี้กิ่งตอนประมาณแปดสิบบาท ร้อยหนึ่งไม่เกินนี้แน่นอน ถ้าเกิดเรามีทุนแล้วก็ขยับไปเล่นกิ่งทาบนะครับซึ่งราคาก็ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองร้อยอ่าแล้วแต่ลักษณะลำต้นสูงใหญ่นะครับ นี่คือ มะม่วงข้อดีข้อเสียของกิ่งตอน และข้อดีข้อเสียของกิ่งทาบนะครับ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ